ในปี 2568 นะคะ เป็นปีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งนะ เนื่องจากในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะ ก็จะมีดาวพฤหัส ดาวราหู และดาวเสาร์ที่ย้ายภพเรือนนะคะ แนวโน้มความเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับชาวมิถุนบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มิถุนาถึง 14 พฤษภาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับในปี 2568 นะคะ ความเปลี่ยนแปลงก็จะมาเยือนกับทุกราศีนะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นเดือนที่ดาวก็พร้อมใจกันย้ายนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัส ดาวเสาร์และดาวราหูนะคะสำหรับในข้อที่1นะคะ ดาวพฤหัสนะเป็นดาวเรื่องเกี่ยวกับการงานหน้าที่ความรับผิดชอบของชาวมิถุนนะคะ ย้ายในวันที่ 13 พฤษภาคม จากเดิมอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ จะโคจรเข้าสู่การทับลัคนา ในมุมมองนะคะ ถือว่าเป็นเชิงบวกได้เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ ที่โคจรทับลัคนานะก็เป็นเกณฑ์ดีๆในเชิงเกณฑ์ดอกบัวก็คือการได้รับความเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะ เรื่องของการเป็นอุดมเกณฑ์สำหรับชาวมิถุนด้วยเนื่องจากเป็นนาระราศีนะคะ ดาวพฤหัสโคจรมาให้คุณประโยชน์กับเรื่องของการเกี่ยวข้องนะกับเรื่องงานการต่างๆ ที่อาจจะมีมาบ่อยขึ้นถี่ขึ้นนะหรือมีไม่ขาดนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสตรงนี้นะคะ มีกำลังเป็นประนะประก็คือไม่ค่อยแน่นอนดังนั้นมันอาจจะเป็นความหมายในเชิงงานระยะสั้นนะคะ งานขาจรนะอะไรที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วจบลงแบบรวดเร็วนะเรียกว่าการงานจะเป็นลักษณะมาไวไปไวหรือเป็นงานในเชิงโปรเจกต์ย่อยๆนะคะ ที่อาจจะมีเข้ามาบ่อยขึ้นกว่าในช่วงปีนี้นะคะสำหรับชาวมิถุนนะถือว่าดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเมื่อโคจรมาทับตัวตนนะชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเชิงการงานได้นะอย่างแรกก็คือเรื่องของการ งานจากเดิมนะคะที่อยู่ในภพเรือนวินาศก็คือภพเรือนเรื่องเบื้องหลังนะคะภพเรือนเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะเมื่อย้ายมาสู่ภพเรือนเบื้องหน้าก็คือการทับตัวตนนะการเปลี่ยนแปลงทางการงานก็เกิดขึ้นนะเช่นการออกสู่สังคมมากขึ้นนะคะการงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวเราโดยตรงนะเช่นทำอะไรก็มักจะต้องออกหน้าออกตาด้วยตัวเองนะคะลงมือหยิบจับทำด้วยตัวเองมากขึ้นนะจากเดิมที่ดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนเบื้องหลังนะคะความนิ่งความเสถียรของงานอาจจะดีกว่าเก่านะในเชิงเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าความรีบด่วนเร่งด่วนหรือสิ่งที่คาดไม่ถึงอาจจะทุเลาเบาบางลงนะคะ ดาวพฤหัสนะคะยังเป็นตัวแทนเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องหุ้นส่วนผู้สนับสนุนหรือแม้แต่คู่ครองนะคะณจุดนี้ก็อาจจะอยู่ในจุดที่อุปถัมภ์กันในบางช่วงบางเวลาได้ในขณะเดียวกันมันอาจจะไม่เป็นเชิงระยะยาวเท่าไหร่นักนะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เรื่องของดาวพฤหัสนะคะบางครั้งก็โคจรเร็วบางครั้งก็โคจรช้าทำให้เรื่องของผู้สนับสนุนก็ผันผวนแปรปรวนไปอย่างไรก็ตามชาวมิถุนนะคะจะได้ประโยชน์จากดาวพฤหัสก็คือมักมีคนมาช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่เสมอนะแต่อาจจะไม่ได้เป็นระยะยาวหรือยืนนานมากนักนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะยังเป็นเจ้าเรือนเรื่องเพศตรงข้ามเรื่องคู่ครองนะพูดถึงเรื่องการคบหาได้ด้วยเมื่อมาทับลัคนานะคะก็ถือว่าอาจจะมีคนเข้ามาได้นะโดยจากเดิมที่ไปอยู่ในเรือนเบื้องหลังการคบหาเชิงลับนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีการ คบหาที่ชัดเจนเด่นชัดมากขึ้นนะแต่ความเป็นประก็คืออาจจะพบเจอกันแบบผ่านมาผ่านไปได้นะหรือว่ามีเหตุบางช่วงอยู่ใกล้บางช่วงอยู่ไกลนะเนื่องจากความที่ดาวพฤหัสกำลังไม่ค่อยเสถียรนะคะก็ถือว่ามีคู่ครองได้มีการคบหานะแต่ก็อาจจะเป็นลักษณะ ไปไปมามาเนื่องด้วยระยะทางภารกิจหน้าที่นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคู่ครองนะคะหรือเป็นทีมนะในเชิงการหาเงินนะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นปีที่มีการปรับเปลี่ยนบทบาทหน้าที่นะเนื่องจากความเป็นประก็คือ มีลักษณะการพึ่งพาตนเองมากขึ้นนะคะมีการแยกย้ายแบ่งส่วนการทำงานนะหรือไม่ค่อยได้ทำงานร่วมกันมากเท่าเก่านะคะสำหรับข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์นะคะก็โคจรย้ายด้วยเหมือนกันดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะจะสลับที่กับดาวราหูดาวเสาร์จะเป็นดาวเรื่องเกี่ยวข้องกับมรณะนะคะก็คือความเปลี่ยนแปลงนะโดยดาวเสาร์ไปเปลี่ยนแปลงอยู่ในภพเรือนการงานและดาวการงานมาทับลัคนานะคะก็เป็นเหตุเป็นผลนะอย่างในข้อแรกที่บอกว่าชาวมิถุนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการงานเกิดขึ้นได้นะคะ ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะก็เป็นภพเรือนแห่งความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในช่วงนี้ก็เป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางไกลนะอาจเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะบางท่านก็เดินทางต่างประเทศได้หรือแม้แต่เรื่องของการ จบลงบางอย่างนะกับการงานที่ไปต่อไม่ได้ก็มีเหตุให้ต้องหยุดพักไว้แล้วไปเริ่มสิ่งใหม่นะคะ เป็นการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องสายงานทางสุขภาพความป่วยความเจ็บการพลัดพรากต่างๆรวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวข้องกับมรณะนะคะ ก็คือภาระจัดแจงเรื่องสินทรัพย์เรื่องมรดกอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในช่วงพฤษภาคมปีหน้าเป็นต้นไปหรือ การงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์สินทรัพย์ขนาดใหญ่ก็มาสัมพันธ์กับความสนใจหรือมีโปรเจกต์ไอเดียกับเรื่องสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินมากหน่อยก็ได้เนื่องจากดาวเสาร์ก็อยู่โคจรนาน2ปีครึ่งนะคะบางท่านก็มีโปรเจกต์ในเรื่องการสร้างบ้านสร้างช่องนะหรือผ่อนชำระระยะยาวเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ได้นะคะดาวเสาร์ตรงนี้นะคะจะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนพันธุนะก็ส่งผลให้เรื่องราวในเชิงการใช้เงินจับจ่ายใช้สอยในปีหน้าบางทีเป็นการ ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านช่องบ้านเรือนนะหรือใช้เงินมากเป็นพิเศษกับเรื่องทางสุขภาพของคนในบ้านในครัวเรือนได้นะเนื่องจากดาวเสาร์ก็เป็นดาวเหนื่อยดาวเครียดดาวการแบกรับนะคะอย่างไรก็ตามนะก็จะสามารถแบกรับได้หรือมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือเนื่องจากในข้อที่1นะคะที่บอกว่าดาวพฤหัสก็โคจรมาทับลัคนาส่งผลในเชิงบวกนะถึงแม้จะไม่ยั่งยืนแต่ถือว่าจะมีไม่ขาดสำหรับผู้ช่วยเหลือนะคะ สำหรับในข้อที่3นะคะเป็นดาวราหูนะคะที่มีกำลังเสถียรเป็นเกษตราธิบดีเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะภพเรือนสุภะเป็นภพเรือนเรื่องก้าวหน้านะคะเรื่องความเจริญเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ดังนั้นในส่วนหนึ่งนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มาเกื้อหนุนกับชาวมิถุนนะคะ อาจจะมาจากเรื่องดาวราหูได้ก็คือคนต่างชาติต่างภาษานะคะ เรื่องของการไปอยู่ในแวดวงอะไรที่แปลกใหม่ ชีวิตนะคะอาจจะสนใจเรื่องของการลงทุนมากขึ้นได้เนื่องจากราหูนะคะก็เป็นเรื่องของการเกี่ยวข้องกับเปอร์เซ็นต์ผลกำไรนะคะ การต่อยอดนะหรือมันเป็นเชิงเรื่องของการก่อเกิดช่องทางในการได้ผลประโยชน์ได้ผลกำไรจากส่วนต่างส่วนแบ่งนะหรืออะไรที่เป็นเชิงใช้ไหวพริบปฏิภาณนะก็อาจจะมีจุดสร้างเงินสร้างกำไรมาจากจุดนี้ได้นะคะ ดาวราหูยังเป็นเจ้าเรือนสุภะนะก็คือเรื่องของความก้าวหน้าการต่อยอดในชีวิตด้วยนะคะ ดังนั้นชาวมิถุนอาจจะมีเหตุมีปัจจัยนะมีสิ่งที่สนใจเป็นพิเศษส่งผลให้เป็นปีที่ก่อเกิดความก้าวหน้าความหวังกับบางสิ่งบางอย่างนะที่ไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นได้นะคะ ส่งผลดีกับเรื่องทางต่างประเทศนะคะ บางท่านก็เดินทางเนื่องจากราหูจะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนสหัชชะนะคะ ก็คือเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมเรื่องเดินทางนะยังคงส่งผลดีอยู่นะคะ ชีวิตก็จะมีดาวราหูที่ค่อนข้างมีกำลังเสถียรนอกจากนี้ดาวราหูเป็นดาวที่ไม่มีการโคจรผิดปกตินะคะ ถือว่าในปีหน้าเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะดาวที่มีความเสถียรราบเรียบก็คือดาวราหูนั่นเองนะคะ ดังนั้นหากให้แปลตามความหมายของดวงดาวนะคะ ชาวมิถุนจะได้ประโยชน์จากเรื่องทางไกลต่างประเทศโดดเด่นนะคะ เรื่องของการหากินในที่ไกลขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ รวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงพลิกแพลงดัดแปลงจากงานที่เรามีอยู่นะคะ น่าจะส่งผลดีนะเรียกว่าเอาให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะคะ เรียนรู้ให้ไวนะหรือว่าไปเน้นเชิงเรื่องของการเรียนรู้ในเชิงปฏิบัตินะคะ ไม่ใช่ทฤษฎีนะหรือว่าหากจะจริงจังศึกษาอะไรนะ เอาให้ถ่องแท้นะคะ และรู้หยิบจับทำด้วยตัวเองนะ เนื่องจากดาวราหูที่อยู่ในภพเรือนสุภะนี้ก็ต้องระมัดระวังในเชิงเรื่องของการถูกหลอกถูกล่อลวงได้ด้วยเหมือนกันนะ ดังนั้นใครมาชักชวนอะไรอย่าพึ่งฟังง่ายๆนะ หรือว่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ กับเรื่องเงินทองง่ายๆ ผลประโยชน์เยอะๆนะคะ สำหรับในปีหน้านะคะ ก็ถือว่าดวงดาวย้ายกันทั้งเซตเลยนะสำหรับชาวมิถุนนะคะ ก็ก่อเกิดผลดีขึ้นนะในบางส่วนในขณะเดียวกันนะคะ ดาวเสาร์ก็เป็นดาวเกี่ยวข้องกับภาระแบกรับนะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนพันธุนะคะ น่าจะเป็นปีที่ชาวมิถุนนะอาจจะมีการก่อร่างสร้างสิ่งใหม่ในบ้านในครัวเรือนนะคะ และชีวิตก็น่าจะดีขึ้นเนื่องจากดาวพฤหัสมาคุ้มภัยในขณะเดียวกันดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ ก็ส่งผลกับศัตรูแพ้ภัยในอีกส่วนหนึ่งด้วยนะชีวิตน่าจะเหนื่อยน้อยลงนะคะ รวมทั้งเรื่องความเปลี่ยนแปลงก็ปรับตัวกันไปตามสภาพนะเนื่องจากทุกราศีก็คงต้องปรับตัวเช่นเดียวกันนะคะ เป็นปีที่ดาวราหูนะคะจะมาแรงนะดังนั้นระวังเรื่องสีเทานะคะ อะไรที่ได้เงินง่ายๆนะหรือไม่รู้จริงนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะบางทีก็ไปขัดกับกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะคะ หรือเดือดร้อนจากเรื่องของสิ่งที่เรารู้ไม่จริงนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนนะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ